สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้า เช้านี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งต้นกล้วยค่ะ ลูกกล้วยค่ะ ลูกกล้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ลูกกล้วย ส่วนต้นเริ่มแรกแม่เพิ่นนั่นบ่ทันได้ออกปีเนาะค่ะเนาะ บ่ทันได้ออกปีเลยค่ะ บ่ทันได้ออกปีออกเครือ แต่ว่าลูกเพิ่นนี่มีเจ็ดต้นแล้วค่ะ ลูกน้อยเพิ่นนี่ขึ้นมาตั้งเจ็ดต้นแล้วค่ะ ส่วนแม่บ่ทันได้ออกปีออกเครือเลย เพิ่นว่าให้ตัดออกซะก่อนค่ะ สิจ่งไว้จักสองต้นก็พอ ให้ตัดออกค่ะ บ่ต้องขุดเหง้า แต่ว่าตัดออกซื่อๆ เนาะค่ะเนาะ เพื่ออาหารและนี่เพิ่นสิได้ไปเลี้ยงต้นแม่ของเพิ่นออกปี ออกปีก็สิได้เครือใหญ่นำ ส่วนลูกน้อยนี่ ต้นใดที่ว่าบ่ค่อยแข็งแรงนี่ สิตัดออก ตัดออกเพราะว่ามันหลาย ดูดอาหารจากแม่เบิด เดี๋ยวแม่ออกเครือมาหน่วยสิบ่ใหญ่ สิบ่สมบูรณ์เนาะค่ะเนาะ เพิ่นว่าให้ตัดออกซะก่อนค่ะ มันเยอะเกินไปค่ะ เยอะเกินไปแย่งอาหาร เฮาก็สิตัดออก สิจ่งไว้เฉพาะจักนิดๆ หน่อยๆ เนาะค่ะเนาะ จ่งไว้จักสองต้นสามต้นนี่ก็พอค่ะ นี่ล่ะ สิพาพี่พาน้องมาตัดออกแล้วค่ะ กล้วยปลูกใหม่ค่ะ งามงามค่ะ งาม สมบูรณ์คักแล้วเบิ่งเพิ่นลูกว่าซั่น ซึบลึบอยู่ ส่วนแม่ยังบ่ทันออกปีออกนี่เลยเนาะ เฮาก็สิตัดออกซะก่อนค่ะ แล้วมัน ถ้ามีผู้อยากปลูกอ่ะ มาขุดไปปลูกก็ได้เนาะ แต่ว่าของเฮานี่ ปลูกหลายแล้วค่ะ หน่อกล้วยก็หลาย ผู้ใดอยากได้มาเอาเด้อค่ะ พันธุ์กล้วยน้ำว้า พันธุ์ดั้งเดิมเด้อค่ะ ออกมานี่หน่วยใหญ่ แก่เต็มที่นี่ใจเหลืองค่ะ เฮาส่งเขานี่เขาชอบมากเลยค่ะ กล้วยพันธุ์นี้เนาะ พันธุ์น้ำว้านี่ค่ะ เนี่ย ตอนนี้หน่อของเพิ่นนี่กำลังออกหลายค่ะ ส่วนต้นเก่าๆ แก่ๆ ก็สิปลูกเสริมไปเรื่อยค่ะ เพราะว่าเพิ่นสิขึ้นโคนเนาะ ขึ้นโคนแล้วก็สิบ่งาม ก็สิเอาต้นใหม่ไปปลูกเสริมเรื่อยๆ ของตาเด่นนี่ ปลูกเสริมไปเรื่อยๆ เลยค่ะ ต้นเก่าเพิ่นก็สิขึ้นโคนบ่ค่อยดีแล้วก็สิปลูกต้นใหม่เสริมไป ผู้ใดอยากได้หน่อกล้วยมาเอาได้เลยค่ะ จั่งซี้เอาไปปลูกก็ได้เด้อค่ะเนาะ ปลูกก็ได้ แต่ว่าตาเด่นนี่ปลูกกล้วยงามค่ะอีหลีค่ะ สูง สูงงาม ผู้ใดมาเห็นในสะออน ที่ปลูกใหม่ตรงต่ำๆ ตรงนี้นี่ ทุกต้นนี่เครือทั้งนั้นเลยค่ะ ต้นนี่มีแต่เครือเลย ออกปีออกเครือทุกต้นเลยตอนนั้น มีทุกต้นทุกต้น โอ้ย งามคักค่ะช่วงนี้ ลูกอ่อนบ่ให้เพิ่นขึ้นมาหลาย ต้องตัดออก ต้องดูแลเบิ่งใบเบิ่งก้านของเพิ่นเรื่อยๆ เนาะ เพื่อบ่ให้หลาย สิบ่ได้แย่งกันอาหารกันเนาะค่ะ เฮาก็สิมาตัดออกค่ะ ตัดออกก่อน ตัดออก แล้วเบิ่ง <laughs> งามๆ ค่ะ แล้วเบิ่ง ต้นน้อยๆ งามๆ ผู้ใดอยากปลูกมาเอาไปปลูกเด้อค่ะเด้อ มาหาไปปลูกเด้อ แต่ว่าตอนนี้สิตัดออกซะก่อน ขอบคุณในการรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ